ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในเมืองทิราน่า ตอนประมาณเที่ยงครึ่ง รถติดมาก ที่สังเกตคือว่าร้านขายยาเยอะมาก ร้านตัดผมเยอะมาก ร้านสะดวกซื้อเยอะมาก ได้ยินเสียงบีบแตรกันทั้งวัน ดูคึกคักมีชีวิตชีวามาก เมืองนี้ท่าทางนักท่องเที่ยวจะเยอะนะ ดูมีความหลากหลายมาก ทั้งตึกและคน เสื้อผ้าสิ่งของ เดี๋ยวนะเขาเขียนว่า University เหรอ นี่คือ University เหรอ ข้างล่างเป็นร้านขายของ และนี่ก็คือป้ายรถเมล์หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่ารถมันติดเขาเลยเปิดให้คนขึ้นวะ
เอ้ย ก็มีสัญลักษณ์ป้ายรถเมล์อยู่ไม่ใช่เหรอ แต่แค่ไม่ได้บอกว่าป้ายของสายอะไร <laughs> อย่างนี้จะขึ้นถูกไหม
เออ อันนี้คือป้ายรถเมล์ใช่ไหมนี่คือป้ายรถเมล์แต่ได้จำหน้าไว้ แต่ไม่บอกสาย แล้วเขารู้กันได้ไงวะ เออ ที่นี่เขานะไม่ต้องแยกขยะด้วยนะ ทิ้งรวมกันได้เลย แล้วมันก็จะออกมารูปแบบนี้ ถ้าเรามาจากประเทศไทยเรามาถึงตรงนี้เราก็จะรู้สึกชิน แล้วก็ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างสักเท่าไหร่
อืม
แต่เราผ่านยุโรปมา 90 วันแล้วมันก็เลยรู้สึกแปลกตานิดหน่อย ดูกระแดะกระแดะ <laughs> ไปนิดนึง ถนนนี้มีของขายเยอะมาก แต่น่าจะเป็นของมือสองทั้งนั้นเลยนะ เออแปลกดีเนอะฮะทำไมขี้ตกใจเงี้ย
อืม
เดินไม่ได้ว่ะ เออ มีผักเยอะดี อันนี้ช่วยดูหน่อยดีว่าเขาประกาศทำอะไรอ่ะ มีแต่อายุเยอะๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ไปงานศพหรือเปล่า
88
ตอนแรกนึกว่าอันนี้เป็นห้าง น่าจะไม่ใช่เนาะ แต่มาเจอตลาดด้วยแหละ ตลาดสด อ้าวไม่สดเว้ย <laughs> ไม่ใช่ตลาดสดเหรอ เหมือนเป็นตลาดนัดมากกว่านะ เข้าไปดูสิ เอ้า ไม่ใช่ว่ะ ข้างนอกมีขายเยอะแต่ข้างในไม่ค่อยมี นึกว่าเป็นตลาดสดซะอีก ที่แท้เป็นตลาดคล้ายๆคลองถม เราจะกด ATM ครั้งแรกในทิราน่า ทีแรกออฟกะว่าจะกดตั้ง10,000เนี่ย ไม่เคยเรียนรู้เลย ครั้งที่แล้วที่ไปสวิตก็กด10,000หายไปทีเดียวเลย10,000ทำหน้าเฉยอีก ด่าแล้วยังไม่ทำหน้าสลดอีก
เอานี้เราอยู่ตั้ง90 วัน เอ้า
เอาก็กดอีกดิ
สี่ พินสี่ตัวของเราหกตัวได้เปล่าวะ
ก็กด6เดี๋ยวมันก็ขึ้น6เอง นี่ไง เห็นป่ะ มีคนถามไงว่ามันมีให้กด4แล้วถ้าเกิดว่าพินเขา6ตัวทำยังไง ก็กดไปมันก็จะได้6ตำแหน่ง ถ้าใครมี4ตำแหน่งก็กด4ตำแหน่งก็กด enter
แล้วก็ถอนถอน
ถอน withdraw
มันเป็นภาษาอังกฤษเองนะเอาไม่ได้เปลี่ยนนะ
เหรอ หรือว่ามันเป็นตู้ ATM แบบ
เอาจะกดหมื่นหมื่นเล็ก ก็ประมาณ 3,300
หมื่นเล็ก อ๋อ Would you like receipt
ก็ต้องเอาอยู่แล้ว
อะไรออน800คืออะไรอ่ะ
ฮะATM ฟรี800เลยเหรอ
เห็นไหมบอกแล้ว
โว้ย แม่งเอ้ย มันไม่อยากให้เราใช้ตังค์
เมื่อกี้กดอะไร
เฮ้ย ไหน
เมื่อกี้กดอะไรไป
ก็กด reject
reject แล้วทำไมมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ศูนย์ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
อ๋อ แล้วไป <laughs> เดี๋ยวมาค่ากดตั้ง800เลยเหรอ
800เล็กก็200เกือบ300 บาทอะ <laughs> อะไรของมัน
ออฟเขากลัวว่า อุ๊ย เดี๋ยวเราเดินออกมาแล้วมันมีเงินไหลออกมาเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่ใช่
นี่แน่ไอคนนี้ก็โดนฟรีไป
ไม่มี เออ
800เนี่ย
เอาไปเป็นไหนดิ
แต่ของเราไม่โดนนะของเราไม่โดนเพราะเรา reject ไปแล้วของเราศูนย์
เนี่ยเขาเขียนฟรี อันนี้ของเราใช่ไหม
เพราะเรากด reject ไม่เอาไง
อันนี้โดนฟรีไป800เรามากดที่ทิราน่าแบงค์เลย หน้าแบงค์เลย ดูซิว่าจะมีค่าฟรีอะไรมากแค่ไหน Please insert your card
เดี๋ยวทำไมแตะเฉยๆก็ได้อะ
ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแตะเลย อย่าแตะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นอ๋อมีให้เลือกภาษา If ATM you can withdraw your cash
You will not be charged by any commission.
อ่า
You can withdraw your cash by us using อ๋อ credit card ไม่เกี่ยว You can withdraw your cash by using Visa card issued by another bank, but this case you might be charged with commission from your bank 100 บาท 100 บาท
ก็ปกติเป็นเรื่องปกติ อ่ะ กด continue
กด ATM ทุกครั้งแบงก์เราประเทศไทยจะชาร์จ100 บาทเป็น เกณฑ์ตามเกณฑ์อยู่แล้ว แต่แบงก์นี้จะชาร์จไหม
Please select your transaction. Withdraw. Please enter your personal identification number PIN.
แต่พิน
10,000
อ้าว
Tirana Bank will accept fee 500 lek to card holder for this fee is at the amount คือคิด
อันนี้
500 LEK ใช่ไหม
อ้าว International ATM Cash อ้าว
ถ้าตกลงก็ proceed ไป accept ไป แต่ถ้าไม่ก็กด cancel
เอาไงดี
เอาไง
500 ลิตรก็ประมาณ160กว่าบาท มันก็ต้องถอนเยอะหน่อยนึงนะ <laughs> ถึงจะคุ้มอ่ะ เดี๋ยว cancel ก่อน
ขอออกมาคิดก่อน อันนี้คือเรายืนอยู่ตรงใจกลางแล้ว แต่คนที่นี่เขารถว่างก็ข้ามได้เลยนะ แต่มันก็มีไฟแดงไฟเขียวอยู่นะ แต่เขาใจร้อน <laughs> อากาศมันร้อนด้วยแหละ
<laughs>
รถเมล์ที่เรายังไม่กล้าขึ้น <laughs> เพราะว่าป้ายมันไม่มีบอกเลยว่า สายไหน ในแผนที่เขาปักไว้ว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ขึ้นรถบัสไป airport แล้วก็จาก airport ก็มาส่งตรงนี้ ของพวกเราก็คือ host น่ะเขามารับ แล้วเราก็เดินต่อมาอีกนิดเดียวเท่านั้น ก็มาเจอใจกลางเมือง โอ้โห เขามีพื้นที่กว้างแบบนี้เอาไว้เตะบอลเล่นเหรอ หรือว่าจัดตลาดนัดไหม มีมัสยิดด้วย สวยดีเนอะ พอดีว่าเดินมาใจกลางเมืองทิราน่าเนี่ยเป็นลานกว้างใจกลางเมืองเลยนะ แล้วก็มาเห็นซุ้มแบบนี้ <laughs> ออฟก็เลย คิดว่า เอ้ย มันฉีดวัคซีนเปล่าวะ มีม้าหมุนตรงนั้นด้วย ปรากฏว่าเป็นที่ฉีดวัคซีนจริงด้วยแหละ แต่ไปถามเขามาแล้วว่านักท่องเที่ยวฉีดได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ ทดลองกด ATM รอบที่3กดพิน withdrawal
นี่แบงก์เยอรมันนะเนี่ยรับเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออ ใช่
ไม่บอกเลยอ่ะจะกล้าไหม
อันนี้เขาถามว่าเอา receipt ไหม
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอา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 
800
no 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 no
เออ ดีนะที่เขาถาม
ก็มันเก็บแพงมันก็ต้องถามสิ
ทำไมมันถึงเก็บแพงจังอ่ะ อย่าบอกนะว่า
cancel
เราใช้บัตรที่มีตังค์น้อยอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยสบายใจ เราจะไปทดลอง Union Bank กันต่อใช่ไหม นี่เหมือนเป็นทัวร์กด ATM ไหม
<laughs> ไม่เคยเจอเสียค่าคอมเยอะขนาดนี้มาก่อน
รอบที่4กดพิน
500
500
อยู่ดี
อยู่ดีก็เท่ากับอันเมื่อกี้ก็กดไปเลยก็ได้มั้ง
เดี๋ยวคิดก่อน
เรากะว่าจะกดทั้งหมด 20,000 เล็กก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท 20,000 เอ้า
อ้าว
ทำไมเพิ่มล่ะ
อะไรวะแปรผันตามจำนวนคนเหรอ
แปรผันตามจำนวนเงินที่กดเหรอ
ก็คือเสีย250ก็ยังไงที่นี้มันก็ถูกสุดอยู่แล้วอะเนาะหรือไงเลยถอยกลับไปถาม
ถอยกลับก่อน
host ถอยกลับไปถาม host ว่ามีที่ไหนไม่เสียบ้าง
เรายังไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงิน ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือใจกลางเมืองทิราน่าเนี่ยนะมีสวน เท่าที่ผ่านมาเนี่ยตรงใจกลางนะไม่ได้นับที่อื่นนะใจกลางนะ มีตั้ง3สวนแล้วอะ สวนเยอะต้นไม้เยอะต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ไม่ตัดจนโกนด้วยนี่ไง ที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่า ไม่มีเสาไฟฟ้าว่ะ เขาไม่มีเสาไฟฟ้าว่ะ เอามีเสาไอ้พวกไฟปกติที่ส่องตามท้องถนนก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ไฟฟ้าที่มันเป็นสายๆอ่ะ
เหมือน เป็นต้องมี เออ
ต้นไม้เขาใหญ่มากเลยแล้วมันถี่ด้วยนะดูดิ เขียวขจีด้วยอ่ะแต่อากาศร้อนมากเลยวันนี้ ถนนเส้นนี้กว้างขวางร่มรื่นมาก เดี๋ยวเราจะลองเข้า shopping center นี่คือ shopping center หรูหราอลังการ แต่ก็ยังสู้ห้างบ้านเราไม่ได้ ทำไมร้อนเหรอ
อืมเหมือนเขาไม่ได้ค่อยจะเปิดแอร์
เขาไม่เปิดแอร์ด้วยอ่ะออฟได้รองเท้าใหม่ แบบกระทันหันมากเดินเข้ามาอุ้ยอุ้ยมีรองเท้าด้วยเข้ามาดูหน่อยละกันอุ้ยลดราคาพอดีเลยทั้งหมด 4,500 LEK รวมเป็นประมาณกี่บาท
จาก7,000เหลือ
4,500
4,500
ก็เขาเขียนว่า 4,500
เออ4,500ก็1,500 บาท 7,000ก็2,300 กว่าบาท
ไม่ราคาที่เราซื้อไปดิ
ประมาณ1,500
ทั้งหมดนี้ในราคา 1,700 บาทถ้วน เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่บาท
1,700 เล็กถ้วน ก็ประมาณ
560 กว่าบาท
560 กว่าบาท
คนละ280
โอ้โห <laughs> สั่งมาแบบไม่รู้ราคา ไอ้520อันนี้มันน่าจะเป็นอันนี้ เพราะว่าหมูมันแพง แล้วก็เป๊ปซี่ ฮะเป๊ปซี่200เลยเหรอ น้ำ100
น้ำน้อยหนึ่ง <laughs> น้ำเปล่าน้ำน้อยเลย
น้ำเปล่า 100เลยเหรอ แล้วก็อะไรไม่รู้360 250 270 520 360อะไรไม่รู้นะ ต้มซุปธรรมดา มันจืดๆอ่ะ บอกไม่ถูก มันเหมือนนึกถึงต้มซุปอ่ะ ไก่เหนียวมาก ไก่เหนียวมากอ่ะ ถ้าวิว
อ่า ถ้าไปกินที่ยุโรปเนี่ยราคานี้ได้จานเดียวนะ500กว่าบาทก็เท่ากับ15ยูโรอุ้ยยังไม่ถึงจานหนึ่งเลย อันนั้นจานหนึ่งก็20กว่ายูโรแล้ว
แต่จะบอกว่าไก่เหนียวมากอะยังเคี้ยวไม่เข้าเลยอ่ะ
<laughs> แต่เรื่องความอร่อยนั่นอีกเรื่อง
เมื่อกี้เนี้ยเขาถามบอกว่าอบไหมแบบอุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าอุ่นแต่ไม่เห็นร้อนเลย <laughs> หมูเหนียวไหม
หมูกองที่เราเลือก ออกลายเหนียว หันไป ต่อไปครับ
เป๊ปซี่ตั้ง60 บาทนี่เกินไปนะ น้ำเปล่า30 บาทนี่ก็เกินไปนะ
นึกว่า food court เหมือนอะไรนะโลตัสบิ๊กซีอ่ะ
เออ <laughs> ดูดิดูดิ
อันนี้ยังหันไม่เอา เออ อ๋อยังเคี้ยวอยู่
เหนียวไหม
ข้าวเหนียวแต่ก็อร่อยดี ออกเค็มนิดนึงแล้วก็เกรียมๆ
<laughs> เหนียว แต่อร่อย เค็มๆ
อันนี้เราก็เลือก
แต่เหนียวมากอ่ะ
ไอ้มันขนมเปล่าวะ
อันนี้เหมือนต้มจืดเลย อันนี้แกงกว่า ก็ตลาดอะเนาะ อร่อย
บอกว่าอร่อยแล้วอุ้ย
ดูอุ้ย เนาะเหนียวไหม
โอ้ดีไหม
ร้านอาหารที่นี่แปลกเนอะเขาไม่ติดราคาเนอะ
ร้านค้าเขาไม่ติดราคา
เออ เราก็ไม่รู้ราคาด้วยอ่ะแต่นานๆกินทีแหละ
แต่ร้านรองเท้าติดที่ซื้อเมื่อกี้
เอาก็ร้านรองเท้าติดไม่ติดแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะว่าที่นี่ผึ้งต้องเยอะ
250เล็ก
ตัวเค้กอ่ะ ไม่ได้หวานนะแต่มันหวานน้ำผึ้ง250เล็กก็ประมาณ80 บาทไหม เมื่อกี้เราไปกินตรง food court ตรงนั้นเขาเขียนว่า food court ใช่ไหม
หลอกแล้ว
ดูเป็น โลโลใช่ไหมแต่ว่าราคาไม่โลอ่ะ
นี่เป็นฟู้ดคอร์ทเลย
แต่ตรงนี้เป็น แบบดูร้านดูดีเลยนะเป็นพิซซ่าถาดใหญ่380 300ประมาณนี้เล็กสุดก็ 250เล็กนะ
ก็ 130กว่าบาท
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาอุดฟันเป็นแบบเพชรด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรสวารอฟสกี้ด้วยอ่ะ
ใส่เพชรในฟันเหรอ เนี่ย
ใส่สวารอฟสกี้ในฟัน